นะครับคงไม่มีอะไรร้อนแรงเท่ากับเรื่องการเมืองในวันนี้ นะครับศาลอาญาก็อ่านคำพิพากษายาวเหยียดตั้งแต่ช่วงบ่ายนะฮะ นะครับเมื่อสักครู่นี้เพิ่งเสร็จสิ้นไป นะครับนะคงทราบกันดีแล้วครับติดคุกติดตารางกัน ก่อน หลายคนนะฮะ นะครับ นะ จำเลยเยอะเหลือเกินตั้งสามสิบเก้าคนตายไปคนหนึ่ง นะครับเหลือสามสิบแปดคน อืมนะครับพี่น้องคงทราบแล้วนะ นะบางคนก็ดีใจบางคนก็เสียใจนะฮะคนติดคุกก็ต้องเสียใจ <coughs> นะครับกองเชียร์ก็เสียใจนะฮะ ส่วนฝ่ายตรงข้ามฝ่ายที่ไม่ชอบก็ดีใจก็แล้วแต่นะฮะ เพราะว่าคดีความก็ต้องมีแพ้มีชนะนะ นะครับหัวหน้าคณะกปปสก็คือนายสุเทพ นะหรือที่เขาเรียกกันว่ากำนันสุเทพนี่ก็เป็นไง ก็จำคุกไปนายสุเทพ นะนายพุทธิพงศ์รัฐมนตรีดีอีครับ นะครับรัฐมนตรีคนนี้ก็รัฐมนตรีที่ชอบปิด พรฮับเนี่ยพวกเราไม่มีหนังโป๊ดูเนี่ยคนนี้แหละฮะ นะครับรัฐมนตรีท่านนี้ชอบ ชอบเนี่ยนะ ยื่นคำร้องต่อศาลนะฮะปิด ปิดกั้นนะเว็บโป๊แล้วก็ ขอให้ระงับการเผยแพร่คลิปของธนาธรเรื่องวัคซีนจำได้ไหม นะครับก็รัฐมนตรีดิจิตอลมีหน้าที่ปิดเว็บไซต์ปิดเพจปิดทวิตเตอร์อะไรต่างนะ นะนะครับ นะก็ติดคุก ณัฐพลรัฐมนตรีศึกษาอืม นะโต้เถียงกับเด็กเลวนะครับนักเรียนเลวจำได้ไหม อันนี้ก็ติดคุก ถาวร <coughs> นะครับอดีตอัยการเก่าประชาธิปัตย์ นะครับนะอันนี้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมก็ นะครับ ก็ติดคุกอีกนะครับ อืมนะครับชุมนุม คดีชุมนุมไล่ยิ่งลักษณ์เมื่อปีห้าเจ็ด นะครับนะสุเทพโดนไปเท่าไหร่ฮะห้าปี นะครับโดนไปห้าปีสุเทพบอกไม่เป็นไรไม่เสียใจทำเพื่อชาติติดคุกเพื่อชาติ นะครับโดนไปห้าปีส่วนสามรัฐมนตรีกกบสพุทธิพงษ์ณัฐพงษ์ นะครับถาวรถูกศาลจำคุกพ้นสภาพรัฐมนตรีทันที ตำแหน่งว่างลงเลยฮะพลังประชารัฐนี่ว่างเลย นะฮะว่างแล้วครับเพราะฉะนั้นก็สองตำแหน่งประชาธิปัตย์หนึ่งตำแหน่งถาวรก็โควต้านะสสภาคใต้ก็ดูว่าใครจะขึ้นมานะครับอืม นะครับหลายๆคนบอกเนี่ยกปสเพิ่งได้รับโทษตั้งแต่ปีห้าเจ็ด นะผ่านมาเจ็ดปี บางคนบอกดีใจนะครับก็แล้วแต่นะครับ ใครจะดีใจเสียใจก็ไม่รู้กันนี่แหละครับก็วันนี้ตัดสินกันมาแล้ว นะครับพี่น้องประชาชนก็คงจะทราบนะ นะก็มีพวกที่ยกฟ้องก็มี นะครับยกฟ้องก็มีนะครับ ก็หลายคนอยู่นะฮะ คนดังๆที่ติดคุกติดตารางก็เช่นอะไรพุทธอิสระอืมนะอัญชลีไพลีลักษณ์อันนี้ก็เพื่อนผมเองนะเนี่ยอืม นะเอ่อนะครับเอ่อที่ที่ที่ ที่โดนนะอืมเดี๋ยวดูละเอียดก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่า อ่านข่าวเท็จอะไรต่างอืมนะครับ ก็หลายคนนะ อืม โดนกันหลายคนนะดูนะจำนวนปีอะไรท่านลองไปดูดูนะฮะ บางคนก็โดนถึงเก้าปี บางคนปีหนึ่งอะไรหลายอย่างนะฮะ นะสุเทพห้า ชุมพลลูกหมีนี่สูงสุดเลยมั้งเนี่ยเก้าปียี่สิบสี่เดือน ก็เท่าไหร่อ่ะ เอ่อสองบวกหนึ่งบวกเก้าสิบเอ็ดปีประมาณนี้พุทธิพงษ์เจ็ดปี อิสระสมชายเจ็ดปีสิบหกเดือนโอ้โหนานไหม ถาวรห้าปีณัฐพล นะครับหกปีสิบหกเดือนโอ้โหพุทธอิสระแหมดังนะสี่ปีแปดเดือน เรือตีแซมดินสี่ปีสิบ หกเดือน นะครับนะ นะครับโดนกันทั่วหน้านะ อืมอนุญาตให้ประกันตัวนายสมศักดิ์โกสายสุขจำคุกสามปีนายคมสันสองปี สาวิทแก้วหวานจำคุกสองปีสุริยะสายสองปีนายสำราญรอดเพชร อันนี้ก็รู้จักกับผมดีนะพี่สำราญเนี่ยนะครับเคยนั่งดื่มไวน์ด้วยกันนะครับนะก็รู้จักกันดีนะ สองปีสิบหกเดือนแล้วก็ นายอมรอมรรัตนานนท์จำคุกยี่สิบเดือนโดยตี หลักประกันคนละ หกแสน บาท นะที่อนุญาตให้ประกันตัวก็มีสมศักดิ์คมสัน นะครับสาวิทสุริยะใส สำราญรอดเพชรอมรอมรรัตนานนท์อันนี้ได้รับการประกันตัวคนละ หกแสน อืม ส่วนนอกนั้นก็ส่งศาลอุทธรณ์ครับ นะพวกบรรดาพวก นะแกนนำคนสำคัญนะที่มีพฤติกรรมรุนแรงก็เช่นสุเทพ ชุมพลลูกหมีนะพุทธิพงศ์ อิสระถาวรณัฐพล พุทธอิสระ แซมดินอ่าพวกนี้ก็ส่งไปยังศาลอุทธรณ์พิจารณา ก็วันนี้ก็นอนเรือนจำครับ นะครับก็นอนเรือนจำนะ นะครับเข้าเรือนจำพิเศษไปนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ก็คือเรื่องคร่าวๆนะบางคนก็เป็นไงหัวเราะ บางคนก็เสียใจพวกที่ชื่นชอบกบสก็เป็นไงเสียใจร้องไห้ หลายๆคนก็บอกทำดีที่สุดแล้วไม่เสียใจ นะไม่หลบหนีนะครับ พร้อมน้อมรับคำพิพากษาก็ว่ากันไป นะครับนะก็ว่ากันไปฮะนะครับ นะเอ่อ สุเทพเผยหลังศาลพิพากษาจำคุกยึดมั่นอุดมการณ์นะครับนะ ก็อุดมการณ์ก็ว่ากันไปครับ นะนะก็แล้วแต่นะครับใครชอบก็ไม่ชอบอะไรก็ตามสะดวกสบายผมก็ไม่อยากจะไปคุยอะไรเยอะ บางคนบอกสมควรแล้วบางคนบอกไปไงเอ่อเสียใจก็แล้วแต่นะตามสะดวกนะ นะบางคนบอกดีมากอืม เอ่อวันนี้ดีใจอืมเป็นข่าวดีอ่ากรรมตามทันก็แล้วแต่ นะครับทุกคนนะครับที่เล่นการเมืองก็มีคนชอบและไม่ชอบ เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะบางคนบอกสะใจบางคนบอกหัวเราะหน่อยอาจารย์อะไรต่างนะก็แล้วแต่นะครับ ครับก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ การที่ศาลตัดสินออกมาแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนติดคุกไม่ใช่เฉพาะเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อหลากสีเสื้อฟ้าก็มีโอกาสติดคุกได้เหมือนกันมันก็ทำให้สถาบันศาลนั้นเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่า นะพวกกลุ่มราษฎรติดคุกเสื้อแดงติดคุกเสื้อเหลืองหลุดเสื้อฟ้าหลุดหลากสีหลุดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สังคมมันก็จะจะเป็นไง มีความรู้สึกว่าไม่เสมอภาค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีทั้งคนติดคุกคนรอดคุกก็ถือเป็นเรื่องที่ดีฮะ นะครับเป็นเรื่องเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะฮะตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube เจ็ดพันสี่ร้อย นะ Facebook ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ TikTok ก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนนะเรามีทั้งหมดสามแพลตฟอร์มนะฮะ นะครับ นี่หลายๆคนบอกขอบคุณศาลครับ รอมานานแล้วนะครับนี่ผมอ่านนะครับ นะครับนะสมควรแล้วครับดีใจจัง ทนายเดชาสู้ๆจะให้ผมไม่สู้กับใครนะครับนะครับนะขอบพระคุณมากนะครับ นะพิสิทธิ์หลิวนะครับนะติดตามตลอดนะนักข่าวของเรานะ นะครับนะนะครับ บางคนบอกสมน้ำหน้าอะไรอันนี้อาจจะแรงหน่อยอาจจะเกลียดมากนะแต่คงจะผมคงไม่พูดนะฮะ ก็อยากจะนำเสนอข่าวการเมืองให้มันเป็นกลางๆนะครับนะให้มันแบบ กลางๆนะนะครับดูได้สบายๆส่วนพี่น้องจะแสดงอะไรยังไงก็นะอ่านะครับ นะครับติดตามอาจารย์ตลอดพูดได้สะใจขอบคุณมากครับนะทุกกำลังใจนะ นะครับ นะบางคนก็กำตามทันบางคนก็บอกไปเต็นไปตามพยานหลักฐานบางคนบอกเยี่ยมเลย นะครับนะก็พี่น้องเราก็เข้ามาทาง YouTube เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะเอ่อนะครับเอ้ยทางเอ่อ Facebook เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย นะ YouTube สองพัน กว่า TikTok หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นี่ เจ็ดพันห้าร้อย เก้าพัน ก็ใกล้ๆหมื่นคนแล้วนะคนดูนะครับนะเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์นะฮะ นะกด Subscribe กดกระดิ่ง อ่านะครับอันนี้ก็นี่นะครับนะครับก็ศาลชั้นต้นศาลอาญา นะครับก็คนสำคัญก็ศาลไม่ให้ประกันตัวก็มีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนนะดูจากข่าวนะถ้าผิดพลาดขอโทษมีสุเทพมีถาวรพุทธิพงษ์จุลชุมพลณัฐพลอิสระอดีตพุทธอิสระนะก็ก็ส่งไปไปไปยังศาลอุทธรณ์ นะบางคนก็อนุญาตเลยนะครับถ้าดูจากตามข่าวนะจริงเท็จไม่ยืนยันนะ นะบางคนบอกอ้าวทำไมศาลไม่ให้ประกันตัวก็คดีสำคัญ นะถ้าคดีสำคัญศาลดูแล้วเนี่ยมันควรจะให้ศาลอุทธรณ์เขาเป็นทำหน้าที่ก็ส่งไปก็แค่นั้นไม่มีอะไรครับเป็นเรื่องปกติในวงการกฎหมาย นะครับนะถ้าศาลเห็นบางคนพฤติการไม่รุนแรงไม่น่าหลบหนีอ่ะท่านก็สั่งได้เลยก็แล้วแต่ดุลพินิจ นะครับใครจะไปก้าวล่วงอะไรไม่ได้นะจะไปวิ่งเต้นอะไรก็ไม่ได้ นะศาลนี่ถือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วนะครับนะครับนะนะติดกี่วันก็ยังไม่รู้ครับ ก็โดยทั่วไปก็สองสามวันนะครับ กว่าศาลอุทธรณ์จะสั่งตัวนี้ก็เข้าคุกไป คราวนี้พอเข้าคุกแล้วเนี่ยบางคนเป็นสสอาจจะต้องพ้นความเป็นสสหรือไม่แต่รัฐมนตรีเนี่ยทันทีเลย นะครับสามคนนี่ก็พ้นเลยทันทีเก็บข้าวเก็บของได้เลยก็ดูพลังประชารัฐใครจะได้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีครับ นะตอนนี้ใครอยากเป็นใหญ่เป็นโตก็ไปหาลุงตู่กับลุงป้อมนะ นะรีบไปก้มก้มกราบเลยฮะ นะครับถ้าอยากเป็นรัฐมนตรีนะเออนะเตรียมเข้าไปนะ อืม อาจารย์หัวเราะดังๆหน่อยอุ้ยมันจะไม่เหมาะสมวันนี้เขาเขาติดคุกติดตารางอย่างหัวเราะเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าไปซ้ำเติมครับนะอืมนะครับก็ขออนุญาตงดการหัวเราะนะ ปรับคณะรัฐมนตรี นะมีบางคนบอกไพบูลย์นิติตะวันรอดมาได้ยังไง <laughs> คนอยากให้คุณไพบูลย์ติดคุกนะแต่ไม่ใช่ผมนะครับคุณไพบูลย์ฟังอยู่นะไม่เกี่ยวนะ นะครับมีบางคนไม่ชอบเอ๊ะไพบูลย์รอดได้อย่างไร นะครับก็ก็พยานหลักฐานไปไม่ถึง แก้วสรรรอดได้อย่างไรนะนะแก้วสรรก็รอดนะเจิมศักดิ์รอดอืมนะเจิมศักดิ์แก้วสรร ไพบูลย์นะ นะคนสงสัยเรื่องไพบูลย์รอดได้ยังไงบางคนอยากให้ไพบูลย์ติดคุกแต่ว่าถ้าเขาไม่ทำผิดมันก็ไม่ต้องติดคุกนะครับก็แค่นั้นเอา อืม นะครับอาจารย์ร้องไห้ได้ไหมไม่เป็นไรร้องไห้ได้แต่ถ้าให้ผมหัวเราะวันนี้มันดูน่าเกลียดเดี๋ยวเขาจะว่าว่าไปซ้ำตรงซ้ำเติมครับมันจะดูไม่ดีนะก็ขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพบางคนบอกให้ให้จุกรูอะไรเงี้ยมันมันน่าเกลียดนะเขาติดคุกไม่ได้นะแล้วผมก็รู้จักหลายคนนะ นะรู้จักอัญชลีแล้วก็รู้จักเอ่ออีกคนนึงนะที่เป็นนักข่าวนะ นะครับอ่านะครับก็ก็กราบเรียนให้ทราบนะ